ลงเส้นแล้วนะครับอืม นี่แหละครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชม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 มาเจอกันแล้วนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับสวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันแล้วนะครับนี่ วันนี้คุณราชาได้เส้น ก๋วยเตี๋ยวได้ชานมาอีกแล้วนะครับผมวันนี้เขาทำมาจากข้าวแป้งนะครับที่จริงเขาทำมันเป็นอย่างนี้แหละครับผมไม่ใช่ของแห้งนะครับ วันนี้คุณราชาจะผัด แล้วก็ใส่หมูสับนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับเครื่องปรุงก็จะมีนี่นะครับเกลือชูรส พริกแดงพริกป่นแล้วก็ขมิ้นนะครับผมตามด้วยน้ำมันน้ำปลาหมูสับ แล้วก็หอมแดงมะเขือเทศ มะนาวนะครับผมแล้วก็จะมีผักด้วยผักสองอย่างนะครับกินกับผัก ต้นหอมผักชีนะครับผมตามด้วย ข้าวซอยเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องก่อนนะครับ หอมแดงนะครับ นี่แหละครับหอมแดง แล้วตามด้วยมะเขือเทศนะครับ เทศในคนละชาติใจสองอย่างนะครับผมนี่เขียนเล็กเขียนใหญ่นะครับ เอาละครับผมประมาณนี้แหละครับนะครับเดี๋ยวเรามาหั่นต้นหอมผักชีก่อนนะครับผมผักชีนี่น่าจะแพงหน่อยนะครับผมแต่ราคาโมนี้ห้าบาท อันนี้เลยแล้วก็มะนาวครับผม เอา เห็นมะนาวแล้วขยากแล้วนะครับผมอากาศร้อนๆแบบนี้พอแล้วครับเดี๋ยววางกระทะก่อน นี่ ใส่น้ำมันลงไป ครับน้ำมันร้อนแล้ว ใส่นี่ลงไปแล้วนะครับผมหอมแดง ไม่เอา ให้พอกันนะครับผม แล้วทีนี้ก็ ใส่มะเขือเทศลงไปแล้วนะครับ ตามด้วยนี่ ขมิ้นโอ้โหเยอะไป ขมิ้นจะได้มีกลิ่นหอมขมิ้นนะครับ เอาละครับผมต่อไปก็ ใส่ชิ้นหมูแล้วนะครับนี่ ครับแล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไป แดงเพิ่มสีสันให้น่ากินนะครับผม นี่ครับผม รอให้หมูสุกก่อนนะครับเอาละครับหมูสุกแล้ว แล้วก็ปรุงเครื่องก่อนนะครับนี่ใส่เกลือลงไป ผงนัวครับผม พริกป่น เยอะหน่อยแซ่บๆหน่อย <laughs> ก็ โคลีโคลี โคลีที่เดียวหมอแล้วก็ใส่ น้ำปลานิดหน่อย อืม ไฟออกก่อนนะครับไฟแดงไปหน่อย แล้วก็ลงเส้นแล้วนะครับอืม ลงเส้นก็มะนาว ครับมะนาว สุกแล้ว ตามด้วย นี่ครับผม ใส่ลงไปผักชีต้นหอม ต่อไปก็จะเป็นการชิมแล้วนะครับผม อ่าต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับผมนี่มีต้นหอมด้วย มีหนังปองด้วยนะครับผมนี่มีผักสดๆด้วยนะครับ หนังปองนี่โอ้โหสวยมากเลยนะครับ น้องบ่าวส่งมาให้นะครับผม ขออนุญาตใช้มือนะครับผม ว่ากินข้าวซอย ใส่ตะเกียบเราต้องใส่นี่นะครับผม เหมาะอีลำเนือคุณผู้ชม มันออกกลิ่นหอมของเครื่อง ที่เราผัดไปนะครับผมเราก็มาใส่จิ้นหมูลงไปใส่มะนาวใส่เครื่องปรุงไปโอ้เข้ากันดีมากครับคุณผู้ชม มาครับมาครับกินด้วยกันนะครับผม อืมต้องกินแบบนี้ แล้วก็ใส่ผักแบบนี้ด้วยนะครับ นี่คุณราชาชอบกินแบบนี้เพราะคุณราชาชอบกินผักสดๆอยู่แล้วฮะ อืม กินกับน้ำป้องเข้าไปเหรอ ผักอร่อยมากครับ เดี๋ยวลูกกินไม่ได้ อืม อร่อยมากครับ อืม โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ เอ้ย เก็บไว้ให้ตากล้องหน่อยนะครับ อร่อยมากครับ กับคลิปนี้มันนี่นะครับผู้ชมหากชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับสวัสดีครับ